แล้วก็วีเห็มออซี่ A cat place พี่น้อง A cat place สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนสี่โมงครึ่งสี่โมงเช้าค่ะทางสวีเดนนะคะ มือนี้ เป็นสีครึมๆค่ะพี่น้องทางนี้บ่ฮู้ว่าทางภาคอื่นเพิ่นครึมบ่ได้ว่าแถวนี้ภาคใต้อัน ที่ข้อยอยู่น่ะเพิ่นครึมค่ะ อากาศครึมฝนสิตกว่าซั่นค่ะ พามาเบิ่งให้บรรยากาศครึมๆกันพี่น้อง เดี๋ยวก็ ปีนี้ทั้งสวีเดนเป็น อากาศบ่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 แจ่มใส ที่ คือที่เคยผ่านมาค่ะ เพราะว่า ซัมเมอร์แล้วอากาศยังแบบบ่มีค่อยมีแดด แดดมื้อหนึ่งฝนอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ลม เป็นอยู่จั่งซั้น อากาศแปรแปรปรวนแฮงค่ะ บ่ฮู้ว่าบัก ผลไม้ป่าผลไม้ไหลเห็ดสิมาจั่งใดเพราะว่า จัก จังจั่งใด บรรยากาศบ่ค่อยงามนะคะพี่ ถ่ายให้เบิ่งอั่น หมู่บ้านที่ข้อยอยู่ค่ะ หลังหมู่บ้านก็สิเป็นป่าสนเขาเจ้า ต้นกรอนเนาะค่ะ ภาษาสวีเดน ต้นคริสต์มาสนะคะพี่น้อง อันบ้านเกือบทุกหลังบ้านที่ ผู้เช่าบ้านถ้าข่อยเพิ่นมีแมวทุกหลังเลยเด้พี่น้อง มีสิบหลัง บ้านห้าหลังแต่ว่ามีสิบห้องก็มีแมวห้าหกโตวค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ข้างนั้นเป็น เป็นเกสต์เฮาส์ค่ะ เป็นเกสต์เฮาส์ มันสิ กว้างใหญ่อยู่เลยค่ะข้างในแต่ว่ายาวไปอีก แต่ว่าข่อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมด นั่นแมวแมวนั่งเฝ้าแมวกัดกันพี่น้องเอ้ยสิไปเฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้ไป ค่ะ ค่อยพ้อกันเนาะค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ